ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
ความสำเร็จไม่ใช่กุญแจสู่ความสุข แต่ความสุขต่างหากที่เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อม
เหมือนคำสัตย์
และพัฒนาอย่างเข้ม
สัญญาที่
ตำแหน่งครูผู้ช่วย
มอบเอาไว้
ข้าพเจ้า นางสาวอัญชลีปรากฏหาร ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชัน ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 2 ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2535 ปัจจุบัน อายุ 29 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 25 หมู่ 2 บ้านสะตะเคียน ตำบลบ้านปรือ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาภาคบังคับจากโรงเรียนวัดปทุมคงคา จบการศึกษาขั้นพื้นฐานจากโรงเรียนกระสังพิทยาคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย เกียรตินิยมอันดับ 2 ประวัติการทำงาน ข้าพเจ้าได้ผ่านการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากโรงเรียนอนุบาลห้วยราช ระยะเวลา 1 ปีการศึกษา และได้รับรางวัลนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2557 ประสบการณ์ในการสอนจากโรงเรียนอนุบาลเทพารักษ์ โรงเรียนเอกชนในจังหวัดสมุทรปราการ ระยะเวลา 5 ปี 2 เดือน
หมายข้าราชการที่ดี
ปัจจุบันเข้ารับราชการครู ณ โรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชัน ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 5 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2563 ด้านการปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ เอาใจใส่นักเรียน มีความมุ่งมั่นในการสอนและการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ ด้านที่ 2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ ตลอดจนประพฤติตนตามหลักปฏิบัติของพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรมสัมมนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม มาพัฒนาตนเอง พัฒนานักเรียน และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำแนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต สามารถนำความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆให้กับผู้เรียน ด้านที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง ให้มีความรอบรู้ สามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้ที่ถูกต้อง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตของตนเองต่อไป ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพครู โดยการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่และให้บริการผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้ร่วมวิชาชีพ ในฐานะผู้รับบริการอย่างเท่าเทียมกัน
ทำความด เพื่อชาติไทย สูงที่สุดของ
ด้านการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการสอนและรูปแบบการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ มีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ
ในหลักเที่ยงธรรม
ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดห้องเรียน สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยและมีความสุขในการเรียน
โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่อง
ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน หมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ด้านที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าสามารถปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น รู้หน้าที่ของตนเอง และช่วยเหลือผู้ร่วมประกอบวิชาชีพอย่างเต็มความสามารถ พร้อมเรียนรู้ทุกงาน สามารถปฏิบัติตนในการทำงานเป็นทีมให้สำเร็จ เพื่อเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่นอกเหนือจากงานสอนอย่างเหมาะสม ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีความสามารถ มีทักษะในการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ในการพัฒนาผู้เรียนและในการปฏิบัติงาน
ปฏิญาณให้ไป
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติชมการนำเสนอ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ตามรอยเท้าของ